อันนี้คือวิธีทดสอบคอมว่าคอมคุณแรงหรือเปล่า กูอยู่นี่
นี่ไหนวะ อ๋อ เอาละ ปิดซีรีส์
ปิด
เฮ้ย
เฮีย โอ้โห
แล้วเกินไปเลย <laughs> เสียว
ไอ้เหี้ยเกินไปตายแม่มึง ไอ้คุณเนี่ยอะไรก่อน กูยังไม่ทันเป็นอะไรเลย โอ้ย
โอ้กูไม่ทำอะไรจริง หนทางซื้อคอมใหม่ โอ้โหพี่ดูข้างๆเคียงดำเกลี้ยงหมดเลย
โอ้โห เอ้ยกลับมาแล้วกลับมาแล้วไอ้เหี้ยแล้วแม่งเอฟเฟกต์ไฟแม่งก็ยังขาวไอ้เหี้ยแบบบักไปแล้ว
เออมันค้างไว้เลย
นี่นะครับเล่น Garry's mod มึงอย่าหาเอาระเบิดมาเว้ย อ้าวชิบหายแล้วไอ้เน็ต
โอ้เชี่ยหายแล้ว
อ้าวไม่เป็นไรด้วย
<laughs> เป็นไรอ่ะ
เป็นไร เอ้ย เหี้ย ยังไม่เลิกยังไม่เลิกหนูยังไม่เลิกใช่ไหมไอ้หนู
เจอลำแสง
หนูไม่เลิกใช่ไหมหนู ไอ้หนูไอ้เหี้ยมึงดู
ไม่เลิก
อ้าวมึงดูไฟมึงดูไฟบรรลัยกันก่อน
กูไม่เห็นไปข้างหน้า
เชี่ย มึงเห็นแต่ข้างหน้าใช่ไหม
เออ
มึงเห็นนี่คือเหี้ยอะไรไหม
จัดมาดิ
ยังไม่ทันไหนเลยสัส
ไอ้เหี้ย
กูยังไม่ทันไหนเลย
ไอ้พี่แล้วพี่หยุดเวลาไว้อย่างนี้กูก็ขยับไม่ได้
อ้าวเหี้ยอ้าวไม่ใช่ไอ้เนท
หยุดเลย
ชิบหายแล้วเราเล่นจนบัก
เฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้ว
โอ้ย ทำไมรู้สึกไอ้เนทมึงรู้สึกเหมือนกูว่า
ฮะ
มันเทาหมดเลยไอ้เหี้ย มันเทาหมดเลย ไอ้เนท นี่นะครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าพ่อมึงเล่นเหี้ยอะไรนี่
อันนี้พี่มาหาผมดิอันนี้อะ ระเบิดของจริงเลยกองทัพเอลิเชีย versus
เย็ดไอ้เหี้ยสีแม่งแปลกประหลาด
พี่อยู่ไหน เออนั่นแหละ มาดูกันนะใครจะชนะเอลิเชีย
ไอ้สัตว์เนี่ยไม่ทำเลย โอ้ยเหี้ย ไอเนท มึงทำอย่างนี้นะกูบอกให้เลย มึงหลุดเลทแน่ไอ้เหี้ย มึงหลุดเลทแน่ มันต้องทำกับมิตรชั่วร้าย ไม่รู้กูกดมั่วเลยผสมเลยหาผัวหาผัวเมีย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 ผมเมียเมียเมีย
ลง
ยายแค่ยิงกันว่า โคตรโหดโคตรอันตราย
เพียงเลยพี่เพียงเลย
ไม่ตายได้ยังไงวะเหี้ยเฮ้ย โอ้มึงจะถึกทนไปแล้วนะเหี้ย
โอ้พี่
เอาไม่เกิดแล้วกูเหี้ย
ไม่เกินแล้ว
กูไม่เกิดแล้ว
เอาเกมเด้งไปแล้วพี่ เอาเกมเด้ง
ไอ้เหี้ยเด็กไปแล้วโอ้
พอแค่นี้ป่ะพี่ พอแล้วพี่เราจะหามอดระเบิดใส่เลย
หาให้มันแบบคนปกติเขาเล่นกันหน่อยไอ้เหี้ยแม่งเจอระเบิดทีนี่พ่อมึงตาลุกวาวเลยไอ้เหี้ย
หนทางสู่การซื้อของไหม